เกือบจิ้มตูดกระบะค่ะทุกคน <laughs> มัวแต่เล่นมุกไอ้บ้า เย้ สวัสดีทุกคนค่ะ อันนี้เป็น vlog แรกของเรานะ <laughs> นั่นคือคำทักทายของร็อกนะ ตอนนี้เรากำลังขับรถออกไปหาของกินกันนะคะ ร็อกขับ
ใช่
หรือจะให้เชงขับ
ไม่เอาเดี๋ยวเหี้ยตาย
<laughs> จุดประสงค์ที่เราอยากทำ vlog นะ เราอยากให้ทุกคนรู้จักเรามากขึ้น แล้วเราก็อยากรู้จักทุกคนมากขึ้นนะคะ
อืม
ยังไงคอมเมนต์มาแนะนำตัวกันด้วยนะ โอ้ยูข้ามถนนอย่างนั้นไม่ได้นะจ๊ะ คอมเมนต์มา คอมเมนต์มาแนะนำตัวนะคะ ชื่อเล่นก็ได้ แล้วก็อายุไว้เผื่อครั้งหน้า เพื่อนๆมาเม้นเราจะได้จำได้นะว่าใครเป็นใคร
ใช่
หัวฉันกระเซาะกระเซิงมากเลยอะ
จะได้เรียกถูกนะครับว่า
ใช่
อันไหนเป็นน้องเป็นพี่
เราไม่ได้ทิ้งสไตล์อันเก่านะ เราก็จะลง comedy ไปด้วย แต่เราจะลง vlog เพิ่มไปด้วย แปลว่าบางอาทิตย์เราก็จะมีสองคลิป เย้ มีสองคลิปแล้วนะ แต่ถ้าวันไหนเราไม่ว่างเนี่ย เราก็อาจจะเว้นนิดนึง ติดไฟแดงนะครับอยากคุยอะไรกับคนดูไหมครับ จะขอบใจ
หิวว่าไม่รู้จะพูดอะไรหิวมาก
ใช่เรากำลังจะไปหาข้าวกินนะคะ
หลับตาขับยังขับดีกว่าเชงนะ
เหรอ
ใช่
แต่ดูมุมนี้นี่หน้าฉันก็จะบานนิดนึงนะ เพราะว่าฉันถือ
ไม่ยังไงก็บานอยู่แล้ว
ตื้อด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 ื้อตายซะเถอะ ถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิปล่าสุดนะ
แล้ว ถ้าใครดูคลิปที่แล้วจะถ้านับเอาจะจะรู้ว่าเราตายไปแปดเจ็ดแปดรอบอะ เราก็ตายไปเจ็ดแปดรอบ
ชีวิตจริงตายบ่อยกว่านั้นค่ะ <laughs> เกือบจิ้มตูดกระบะค่ะทุกคน <laughs> มัวแต่เล่นมุกไอ้บ้า ถึงแล้วจัดรถ
แล้ว ซอฟอินเตอร์เฟีย
ตอนนี้เราถึงร้านแล้วนะคะ เราจะมี
หิว
ใช่ แต่ระหว่างรออาหาร เราจะมีกิจกรรมประจำ vlog
หนุกๆให้ทำกัน
นั่นก็คือ
แอบซ่อน
ซ่อนแอบ เดี๋ยว
คลิปนี้เดี๋ยวเราไปหาที่แอบนะครับให้คน ให้คนที่เข้ามาดูคลิปหาแล้วกันนะ
หาล็อกให้เจอภายในสิบวิ
ว่าตรงไหน
ห้ามพอดนะเว้ยขี้โกง
ถ้าเขาพอทำไง
ก็คือโกงไง
ถ้าหาเจอนะ
เม้นมาบอก
ก็หาเจอแล้วเดี๋ยวไปซ่อนก่อน
หาเจอเปล่า ถ้าหาเจอเม้นต์มาบอกข้างล่างนะคะ เราจะเฉลย vlog หน้าแล้วกันนะ ฮัลโหล เฮ้ย มันเรียกกูทำไมวะ เฮ้ย ทำปากขยับขยับด้วยบนเนาะ เฮ้ย มันพูดอะ ฮัลโหล แมวเมิน กินเสร็จแล้วนะคะ ท้องแตกกำลังกลับบ้าน เพลงโปรดที่ร้องไม่เป็นร้องได้ท่อนเดียว
นะพักฉันแป๊บแป๊บนึง
มาแล้ว This is for you that's what I like that's what I like Like it for you that's what I like that's what I like
ใส่รถแป๊บ
จำดุงตังตังที่เหลือดำน้ำฮนยมองนงนงนง
มองไหน
Lucky for you that's what I like that's what I like
มันจะ มาไปไหม มันจะไปไหนมันอยู่แล้วมันจะไหม
ฝนมันลงเม็ดนิดนึงนะ พอดีเลยเราขึ้นรถพอดี เดี๋ยวเราจะต้องไปต่อสู้กับรถติดต่อนะคะ ยังไงก็ vlog วันนี้เราฝากไว้เท่านี้ก่อนละกันสั้นๆเป็นน้ำจิ้มนะ เดี๋ยวไว้มาใหม่ครั้งหน้านะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาเฉลยด้วยว่าสรุปแล้วอิตานี่ไปซ่อนอยู่ตรงไหนนะ ใครหาเจอก็คอมเมนต์มาข้างล่างนะคะ อย่าลืมไอ้นี่ก็เย่จังเลย ไปแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
วิฮี
วี
วิฮี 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 วิฮี